ยันม่า วาย เอ็ม สามห้าแปด อาร์ นะครับรถขนาด ห้าสิบแปด แรงนะครับคันนี้ สี่สูบ สิบหก วาล์วนะครับ ห้าสิบแปด แรงนะครับ คันนี้มาเป็นตัวเปล่านะครับราคาผมเปิดไว้ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถหนึ่งปีนะครับรถคันนี้ปีหกเจ็ดนะครับเลขไมล์อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบชั่วโมงนะครับรถสภาพใหม่มากนะครับ ปีเดียวนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบชั่วโมงนะครับตัวเปล่า สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถ้าลูกค้าต้องการอุปกรณ์เพิ่มนะครับใบดันหรือว่าผาหลังเพิ่มได้นะครับราคาก็บวกเข้าไปนะครับก็ อุปกรณ์หน้าหลังใหม่ก็อยู่ประมาณ แปดหมื่น นะครับประมาณนี้ไม่เกินนะครับอ่ะก็ สนใจแบบไหนก็แจ้งได้นะครับคันนี้ มาตัวเปล่าก่อนนะครับเสนอขายตัวเปล่าก่อนนะครับรถเดิมทั้งคันสภาพสวยสภาพใหม่นะครับ อ่าตัวนี้เป็นตัว อ่า แอล วัน ก็คือ ยางหลังจะใหญ่นะครับถ้า เทียบกับคูโบต้ามันจะเท่ากันกับ เอ็ม ยู สี่สิบเก้า นะครับยางจะเป็นเบอร์ สิบสี่จุดเก้ายี่แปด นะครับแล้วก็จะมีเวทจากโรงงานมาด้วยนะครับ ก้อนหนึ่งก็จะอยู่ที่ สี่สิบ โลนะครับ ถือว่าเอ่อเป็นรถที่เหมาะกับงานไร่นะครับ งานแห้งๆนะครับถ้าเกิดลูกค้าแบบใช้ลากดันดินไถอะไรพวกนี้นะครับตัวนี้น้ำหนักตัวมันเยอะนะครับเพราะว่าตัวเปล่ามันจะอยู่เกือบเกือบสองตันนะครับเกือบเกือบสองตันนะครับถ้าเกิดว่าใส่อุปกรณ์ต่อพ่วงเข้าไปก็ นั่นแหละสองตันกว่าๆนะครับอ่ะ รถสภาพสวยนะครับคันนี้เอ่อผ่อนได้นะครับผ่อนกับยันม่านะครับผ่อนเอ่อจะรายเดือนรายหกเดือนรายปีนะครับผ่อนได้นะครับ ดาวอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผ่อนเอ่อสมมุติผ่อนเจ็ดปีนะครับจะตกปีละ เจ็ดหมื่นสี่พัน บาทประมาณนี้นะครับประมาณนี้สามารถจัดได้ทั่วประเทศนะครับจากกับยันม่าเลยนะครับมาเดี๋ยวผมพาดูตัวรถก่อนนะครับทุกอย่างเดิมหมดนะครับยางนะครับเดิมๆกระทะล้อเดิมนะครับสภาพใหม่เลยแหละนะครับเนี่ยดูยางนะครับ ห้องโดยสารเดิมทุกอย่างนะครับสีสันอะไรเดิมๆเบาะเดิมนะครับเนี่ย เดี๋ยวให้ดูไมค์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ชั่วโมงนะครับรถแท้ไมล์แท้นะครับเพราะว่าเอ่อคือรถอ่ะมันต้องคือถ้าเกิดเข้าสินเชื่อยันม่าเอ่อทางยันม่าเขาจะมีข้อมูลตัวรถคันนี้อยู่แล้วนะครับก็คือผมไม่ได้ไปทำอะไรอยู่แล้วนะครับอ่า ก็ เนี่ยดูนะครับทุกอย่าง โครงหลังคาเขาจะสูงนะครับสูงแล้วก็ใหญ่มากนะครับเข้าไปนั่งเนี่ยจะดูรู้สึกว่ามันกว้างนะครับไม่บีบหัว อ่า ท้ายเดิมๆนะครับเดิมๆทุกอย่างไม่มีแกะไม่มีอะไรเลยนะครับ เดิมๆแห้งๆนะครับ นี่มุมมองด้านท้ายนะครับ พี ดี โอ เขาจะมีปรับนะครับ on off จะอยู่ตรงตรงตรงนี้นะครับ แล้วก็มาปรับรอบนะครับด้านหลังนะครับจะมีสองรอบ รถสภาพใหม่เลยนะครับ เผื่อแบบลูกค้าแบบต้องการหารถสภาพใหม่ๆนะครับใช้งานน้อยๆนะครับแล้วมันก็ทุ่นจากรถใหม่ไปได้หลายแสนเลยนะ นะ เอ่อตัวนี้ก็จะมี draft control มาให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับควบคุมหางหลังนะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเกียร์ Synchromesh นะครับ ตัวนี้เกียร์หลักเนี่ยมันจะเวลาไล่เกียร์นะครับมันจะ smooth หน่อยนะครับ มันจะไม่มีเสียงดังโก้กากโก้กากนะครับแล้วก็ระบบเกียร์ก็จะเป็นหน้าแปดหลังแปดนะครับแล้วก็ เดินหน้าถอยหลังนะครับก็จะอยู่ตรงนู้นนะครับด้านซ้ายมือนะครับก็ทั่วๆไปนะครับเหมือนเหมือนกันกับคูโบต้านะครับ อ่า นี่ Dry Fire Special นะครับก็สำหรับรถมันน้ำหนักตัวมันเยอะนะครับก็เหมาะกับงานไล่นะครับตัวนี้ก็ถือว่าสเปคผมว่ามันค่อนข้างสูงนะคือ ดูอย่างสเปคนะครับขนาดกระบอกสูบอยู่ที่เก้าสิบแปดมิลนะครับช่วงชักอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบก็ถือว่าแรงบิดนี่เอาเรื่องนะครับถือว่าถือว่าเอาเรื่องเลยอะเกินเกินชาวบ้านเขานะครับ สิบหกวาล์วนะครับสี่สูบสิบหกวาล์วนะครับ อ่า ซีซีมันจะอยู่เท่าไหร่ สามพันสามร้อย กว่าซีซีนะครับก็ถือว่าเครื่องใหญ่นะครับใหญ่พอตัวเลยนะครับ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดอ่าห้าสิบแปดแรงม้านะครับอ่า โอเคภายนอกประมาณนี้แหละสภาพใหม่นะครับเดี๋ยวดูห้องเครื่องต่อ อ่านะครับ ฝากระโปรงเขาจะเปิดได้สูงนะครับนี่นะครับ ขนาดนี้เลยนะครับมันก็จะ service ง่ายนะครับ สี่สูบนะครับ ปั๊มของบอสนะครับ เอ่อ คือมันทุกอย่างมันเดิมหมดนะครับ ก็ ถ่ายให้ดูนะครับ แบตเตอรี่ลูกใหญ่นะครับ โช้คฝากระโปรงนะครับก็จะมีสองตัวนะครับ สติกเกอร์สติกเกอร์ของเดิมนะครับครบๆเลยนะครับ แล้วไม่มีแกะไม่มีอะไรนะครับ สวยๆเดิมๆ สภาพใหม่ๆเลย น้ำประมาณนี้นะครับ คือ รถมันแบบ สภาพใหม่นะครับ perfect อยู่แล้วนะครับก็ ถ่ายให้ดูคร่าวๆนะครับไม่มีอะไรนะครับ คือ ก็ยังมี warranty ศูนย์อยู่นะอ่า สนใจก็ สอบถามได้นะครับขายทั้งเงินสดนะครับแล้วก็เงินผ่อนนะครับผ่อนได้ทั่วประเทศนะครับ เอกสารไม่ยุ่งยาก เดี๋ยว ผมพาลองขับดูสักหน่อย ดู feel นะครับแรงจริงหรือเปล่า นี่ปิดฝาปุ๊บ นะครับที่เปิดให้อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย พอลองนั่งแล้วมันรู้สึกมิตินะครับมัน มันดูกว้างนะครับดูกว้าง แล้วข้างหน้านี่มันดูเหมือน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 นั่งเรือ เหมือนนั่งเรือเลย อ่ะนะครับก็ เอ่อมันจะมีนะครับอันนี้เกียร์นะครับเอ่อช้า แล้วก็เร็วนะครับนี่นะครับ ตัวนี้ก็เดินหน้าถอยหลังนะครับก็ เหมือนเหมือนกับคูโบต้านะครับอันนี้ก็เป็นเกียร์หลักหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับนี่นะครับ ตัวนี้ควบคุมหางหลังอันนี้ดับอันนี้เอ่อเปิดปิด พี ดี โอ นะครับตัวปั่นข้างหลังนะครับอันนี้ก็คันเร่งมือนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ อ่านะครับ เสียงสิบหกวาล์วมันก็จะดังๆหน่อยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมไปเกียร์เร็วนะครับ อันนี้เกียร์หนึ่งนะครับ อันนี้เกียร์สอง สามนะครับ โอ้แรงดีนะครับ อ่ะอันนี้เกียร์หนึ่งนะครับถอยหลังบ้าง สองนะครับ อันนี้เกียร์สามนะครับ คือ ค่อนข้างแรงอ่ะตัวนี้ เหยียบคันเร่งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไม่เหมือนคูโบต้า โอ้ รู้สึกว่าแรงนะครับ เออลองขับแล้วแบบ มันกระโดดอะพุ่งอะ อ่ะนะครับนี่ยันม่านะครับห้าสิบแปดแรงนะครับคันนี้ รถปีหกเจ็ดนะครับเลขไมล์อยู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบชั่วโมงนะครับ ตัวเปล่าขายเงินสดอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงหน้าหลังนะครับ ใส่ให้ได้นะครับถ้าลูกค้าต้องการอุปกรณ์ตัวไหนเพิ่มแจ้งได้นะครับก็อย่างที่แจ้งไปนะครับบวกไปน่าจะประมาณ แปดหมื่น ไม่เกินนะครับอุปกรณ์หน้าหลังครบนะครับ สวยๆใช้งานน้อยๆนะครับตัวนี้ตัวท็อปนะครับ แอล วัน นะครับ แอล วัน นะครับสำหรับงานไล่นะแรงดีแรงบิดสูงนะครับ รอบจัด สนใจโทรติดต่อได้นะครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์ระยองนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง นะครับ จะซื้อรถไถก็ฝากระวังกันด้วยแล้วกันนะครับ เห็นรถสวยๆ ราคาถูกๆนะครับ จะโดนมิจฉาชีพหลอกโอนเงินนะครับสำคัญก็คือ add ไลน์นะครับวิดีโอคอลดูรถก่อนนะครับดูว่า มันมีรถจริงๆหรือเปล่านะครับ ถ้า ขอวิดีโอคอลยึกยักยึกยักอะไรพวกนี้ก็ให้เข้าใจเลยว่านั่นคือมิจฉาชีพนะครับ ประโยคแรกเขาก็จะบอกให้เราโอนมัดจำนะครับ ถ้าเรา ไม่ เอะใจไม่อะไรโอนไปให้เขาก็เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยเจอกันมาเยอะแล้วนะครับก็ฝากระวังด้วยแล้วกันนะครับอย่างที่บอก วิดีโอคอลมาก่อนนะครับ ดูรถก่อนนะครับ คันนี้ลูกค้าอยู่ไกลไม่สะดวกมาดูก็ไม่ต้องมาดูก็ได้นะครับรถมันใหม่มากนะครับ แล้วผมก็ พูดไปตามเนื้อเนื้อเรื่องเลยนะครับรถมันสภาพเป็นยังไงผมก็อธิบายไปอย่างนั้นแหละนะครับไม่มีอะไรนะครับรถมันใช้งานน้อยจริงๆนะครับ